พี่น้องทั้งหลายฉันกลับมาพร้อมกับหนังสยองขวัญอีกแล้ว กลับพบว่าไม่มีอะไรอยู่ข้างใน นักศึกษามหาวิทยาลัยสามคนต้องการประหยัดค่าเช่าบ้านที่แพง พวกเขาจึงเช่าบ้านที่ว่ากันว่ามีผีสิง ที่นี่ดูเก่าและทรุดโทรม แต่ราคาถูกมาก สุดท้ายทั้งสามคนก็ตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่ พอตกกลางคืน ตอนที่เสี่ยวเหมยกำลังเก็บของ ตู้ข้างๆก็เปิดออกทันที พอเขาเดินไปดู แต่กลับพบว่าข้างในไม่มีอะไรเลย เสี่ยวเหมยคิดว่าเป็นฝีมือแฟนหนุ่ม แต่ในวินาทีถัดมา แฟนหนุ่มกลับเดินออกมาจากห้องน้ำข้างๆ แต่ทั้งสองก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ไปต้อนรับครอบครัวของลุงแทน เพราะเป็นการย้ายเข้าบ้านใหม่ พวกเขาจึงจัดปาร์ตี้ขึ้น อาจจะเพราะเบื่อเกินไป ลูกสาวของลุงจึงขึ้นไปชั้นบนคนเดียว จากนั้นเธอก็มองไปที่ตู้ ในขณะที่เปิดออก ตู้ใบอื่นจู่ๆก็มีบางอย่างโผล่ออกมา หลังจากเห็นว่าข้างในไม่มีอะไร เด็กผู้หญิงก็ปิดอีกครั้ง และเงาดำตรงข้ามก็ค่อยๆถอยกลับไป ทันใดนั้นเสียงเหรียญก็ดังขึ้น พอเด็กผู้หญิงเดินไปดู ก็พบว่ามีเหรียญอยู่ใต้โต๊ะจริงๆ เด็กผู้หญิงคิดจะหยิบเหรียญไป แต่คิดอีกทีว่าทำแบบนี้ไม่ถูก เธอจึงวางเหรียญกลับไปบนโต๊ะอีกครั้ง ไม่นานนัก ลุงพาลูกสาวออกไป ส่วนเสี่ยวเหมยพาผู้หญิงคนหนึ่ง